ห้า เคล็ดลับน่ารู้ก่อนเลือกซื้อแบตเตอรี่รถยนต์ คงไม่ใช่เรื่องสนุกแน่ ถ้ารถคันเก่งเกิดสตาร์ทไม่ติดเพราะแบตเตอรี่หมดอายุ โดยที่ไม่ได้เตรียมใจไว้ล่วงหน้า แต่ปัญหาทุกอย่างนั้นหลีกเลี่ยงได้ ด้วยเคล็ดลับในการเลือกแบตเตอรี่รถยนต์เบื้องต้นแบบง่ายๆ ที่จะทำให้ใช้รถได้อย่างมั่นใจ ไม่ต้องคอยวุ่นวายกับปัญหาแบตเตอรี่ หนึ่ง ไม่จำเป็นต้องรอให้แบตเตอรี่เสื่อมจนสตาร์ทไม่ติด ควรเอาใจใส่และเปลี่ยนแบตเตอรี่ตามระยะเวลาที่กำหนดโดยไม่ต้องรอ โดยทุกครั้งเมื่อเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ร้านค้าจะทำสัญลักษณ์ไว้ที่แบตเตอรี่เพื่อระบุระยะเวลาเริ่มการรับประกัน ซึ่งสามารถเอาไว้ดูได้ด้วยว่าแบตเตอรี่จะถึงระยะเวลาที่ต้องเปลี่ยนเมื่อไหร่ สอง ตรวจสภาพแบตเตอรี่เป็นประจำ หากรถเริ่มมีอาการสตาร์ทเอื่อยๆ หรือระบบไฟทั้งหมดให้ความสว่างน้อยลงจากปกติ แบตเตอรี่อาจจะมีกำลังไฟน้อย ควรรีบตรวจสอบโดยด่วนว่ามาจากสาเหตุใด สาม เลือกแบตเตอรี่ที่มีขนาดพอดีกับรถ ควรตรวจสอบหรือย้ำให้แน่ใจว่าแบตเตอรี่ที่ซื้อมาใหม่นั้น มีขนาดที่ถูกต้อง และสามารถวางได้พอดีกับฐานแบตเตอรี่รถของคุณ โดยระบุย้ำไปกับร้านที่เราเลือกซื้อแบตเตอรี่ ว่านำมาใช้กับรถยี่ห้ออะไร และรุ่นปีอะไรเพื่อความถูกต้อง สี่ เลือกความจุแบตเตอรี่ให้เหมาะสม การเลือกเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นั้น เราสามารถยึดตามของเดิมได้เลย และไม่ควรลดขนาดความจุของแบตเตอรี่ หรือค่าแอมป์ลงโดยเด็ดขาด เพราะผู้ผลิตรถยนต์นั้นคำนวณค่าแอมป์ที่เหมาะสม กับการใช้งานของรถยนต์รุ่นนั้นๆไว้แล้ว ห้า เลือกแบตเตอรี่ที่ให้กำลังสตาร์ทเพียงพอ กำลังสตาร์ทที่ว่านั้นจะถูกระบุด้วยค่า ซี ซี เอ ซึ่งเป็นคนละค่ากับขนาดความจุของแบตเตอรี่ ที่ไว้จ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ภายในรถยนต์ เพราะจะเป็นค่าที่บอกว่าแบตเตอรี่ลูกนั้น มีความสามารถในการจ่ายไฟเพื่อให้มอเตอร์สตาร์ทดึงไฟไปใช้ในการสตาร์ทเครื่องยนต์ ซึ่งเครื่องยนต์แต่ละขนาดต้องการค่า ซี ซี เอ ไม่เท่ากัน ยิ่งเครื่องยนต์ที่มีขนาดความจุมาก ก็ต้องการค่า ซี ซี เอ มากตามไปด้วย และทั้งหมดนี้ก็เป็น ห้า เคล็ดลับน่ารู้ก่อนเลือกซื้อแบตเตอรี่รถยนต์ครับ